สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับวันนี้ผมเจรันอบเชยครับประธาน Center Giving Forward จังหวัดลำพูนครับวันนี้เดินทางมาพร้อมกับผู้นำจังหวัดลำพูนครับนี่แหละ
จรัญใจเรือนมือที่อุ่นไอรักครับผม
ครับผมแล้วก็ทีมหน้าตาสาวสวยทั้งนั้นเลยนะฮะก็มาร่วมโครงการอ่ามอบป้ายโครงการพ่อพารวยนะฮะที่นี่เราอยู่ที่ไหนฮะ
บ้านหนองซิวครับตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผม
และเช่นเคยเราจะมอบมอบป้ายโครงการพ่อพารวยให้กับผู้ประกอบการร้านอะไรครับวันนี้
ร้านนงคราญของชำครับ
อืมนะครับต้องบอกว่าเป็นร้านค้าเพิ่งเปิดใหม่นะฮะแต่พอได้ฟังท่านมาแนะนำก็
ครับ
เข้าร่วมเลย
เข้าร่วมเลยเพราะสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อืมครับ
พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับ Giving ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมนะครับเขาเรียกว่าระบบเศรษฐกิจแบ่งปันนะครับและที่สำคัญวันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านผู้ใจดีแล้วครับ สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือพี่นงครานนะครับเจ้าของร้านของชำที่เข้าร่วมโครงการ พ่อพารวยนะครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามีมีสินค้าอะไรขายบ้างครับ
ขายของชำขายลูกชิ้นเจ้า
อืมมีลูกชิ้นทอดด้วย
เจ้าทุกอย่างห้าบาทมีเบียร์วุ้น
ครับ ทุกอย่างห้าบาท ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับมีถังแช่เครื่องดื่มเป็นวุ้นด้วยอยู่ข้างหลังนะใหม่ๆเลยนะฮะบอกว่าท่านใดที่ทำงานเหนื่อยๆนะครับช่วงเย็นนะครับหรือช่วงกลางวันมาแวะอุดหนุนได้เลยนะครับสแกนจ่ายสร้างเงินออมนะครับกับระบบเศรษฐกิจแบ่งปันครับ
ครับ
มีเครื่องดื่มเย็นๆเป็นวุ้นให้ด้วยนะครับพร้อมกับ
ได้ครับ
ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นไม้ละห้าบาทเท่านั้นเอง
ห้าบาททุกอย่าง
ห้าบาททุกอย่างเลยนะฮะก็ต้องบอกใจดีมากๆนะครับ
ครับ
โอเค
นี่แหละเขาเรียกว่าผู้มีหัวใจอันประเสริฐ
ครับ
พร้อมให้ส่วนลดกับแอป Giving ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ
อืมฮะ
สุดยอด
ท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับถ้าผ่านมาที่บ้านหนองซิวนะฮะเส้นถนนอ่าไป
อ่าบ้านเหล่าผู้จ้อย
หลาปูจ้อยนะฮะ
หนองซิวบ้านวังไฮครับ
ครับ ครับก็สามารถแวะมาอุดหนุนเมื่อท่านพบป้ายโครงการพ่อพารวยแวะมาเลยนะครับสแกนจ่ายสร้างเงินออมสร้างระบบเศรษฐกิจแบ่งปันด้วยกันนะครับเดี๋ยวพี่จรัญมอบป้ายโครงการให้กับคุณพี่นงครานนะฮะ
พร้อมกับคิวอาร์โค้ดพร้อมสแกน
พร้อมกับ ป้ายเคียวโค้ดพ่อพารวยด้วยนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับแวะมาอุดหนุนเพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันด้วยกันและที่สำคัญมีร้านค้าร้านขายหรือประกอบการด้านใดเข้าร่วมโครงการกับ Giving Forward ฟรีนะครับติดต่อสมาชิก Giving Forward ได้ทั่วประเทศเลยนะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการพ่อพารวย
ใช่ครับ
ระบบเศรษฐกิจแบ่งปันที่จะช่วยให้สังคมไทยน่าอยู่สังคมไทยที่ ศิวิไลนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับร้านนี้มีพ่อพารวยครับ